เนื่องจากคลิปนี้ไฟล์เสียงมีปัญหานิดหน่อยนะจึงขออนุญาตแบบว่าพากทับไปเลย เริ่มมาผมได้เจอบอสสมใจอยากนะบอสที่แบบว่าผมบ่นมาหลาย EP แล้วว่ามันไม่มาสักทีอะตอนนี้มันมาแล้วนะจริงๆมันก็ไม่ได้สู้ยากขนาดนั้นหรอกแต่ว่ามัน เลือดมันเยอะแล้วมันก็เดินช้าด้วย <laughs> แต่ว่าน่าจะตีทีเดียวตายนะผมเลยไม่กล้าเสี่ยงเลยไล่เอาปืนยิงมันแบบว่าสุดโหดสุดมันนะระหว่างทางก็มีแบบว่าซอมบี้มากวนละผมก็เอาปืนยิงมันผมก็ได้รู้อะไรอย่างนึงแล้วว่าปืนมันก็แรงดีเหมือนกันนะ <laughs> แต่สุดท้ายมันก็สู้แบบขวานไม่ได้อยู่ดีอะ เรามันดูอะไรดีกว่าว่าแบบ มันแรงขนาดไหนนะ
Ouvre les yeux et retrouve en toi de quoi t'animer, te réinventer. Loin des temps perdus, il est temps d'avancer, de cicatriser et de réaliser qu'on a tant de choses à vivre.
หลังจากที่ผมได้ไล่ยิงบอสมาระยะหนึ่งนะมันก็ได้ติดคือติดลมติดหลุมนะทำให้มันไม่สามารถไปไหนได้ ผมก็ได้แบบยิงชิลยิงสบายนะระหว่างทางก็มียิงซอมบี้ระหว่างทางบ้างแต่ไม่เป็นไรนะ ก็ชิลดี
Et je m'enfuis, et puis j'oublie.
หลังจากที่ผมหมดกระสุนไปกับมันประมาณ 500 600 700 800 นัดอะผมก็ได้ฆ่ามันเรียบร้อยผมก็ลงไปฆ่าซอมบี้ข้างล่างด้วยนิดหน่อยนะหลังจากนั้นก็เก็บของ สิ่งที่เราได้มันก็เป็นพวกกระสุนกับ Nether Star นะไม่รู้เอามาทำอะไรเหมือนกัน หลังจากนั้นผมก็ได้เดินกลับไปที่สถานีวิจัยนะแล้วก็ไปเจอหมูนอนอยู่ข้างๆสถานีวิจัย ผมเลยอยากลองของนะว่าแบบชุดเกราะผมกับหมูเนี่ย <laughs> อะไรมันแข็งกว่ากันผมเลยเข้าไปซัด ซัดไปซัดมาก็ได้รู้แล้วว่าชุดเกราะผมมันแข็งกว่านะ หลังจากที่มันตามก็ได้ทิ้งตัวไว้ผมก็ไม่รู้ว่าจะทำไงก็เลยเข้าไปตีตัวมันซ้ำนะเห็นว่าตีได้มันมีเลือดอยู่อะไรเงี้ย หลังจากนั้นก็ระเบิดได้ achievement นะไม่ได้ของด้วยชีวิตที่ผ่านหลังจากนั้นก็ได้เข้าไปในสถานีวิจัยนะซึ่งรู้แล้วว่าแบบซอมบี้มันเกิดเยอะขนาดไหนอะ ก็คือ
Ouvre les yeux et retrouve en toi de quoi
ผมจึงแบบว่าคิดแผนขึ้นมาได้หนึ่งอย่าง และแผนที่ผมคิดได้ก็คือการลงมาชั้นล่างสุดเลยโดยไม่ผ่านแบบว่าชั้นบนๆนะ ทำเหมือนที่ทำกับเมกาทาวเวอร์แหละที่ผมไปบุกชั้นบนก่อน เพื่อจะได้ไม่ต้องเสียเวลาในคลิปมาก แต่ว่าไม่เป็นไร โดยข้างล่างนะครับมันก็จะมีพวกแบบว่าโต๊ะวิจัยโต๊ะคอมฐานทดลองหรือว่าประตูมิตินะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับไอตัวเนี้ยเฮฟวี่เนี่ยแม่งเยอะชิบหายเลย ผมฆ่าไปประมาณ 12 ตัวได้มั้งในคลิป แต่ว่าในคลิปเราก็ตัดทอนเหลือนิดหน่อยนิดหน่อยนะ <laughs> ดังนั้นเนี่ยก็ไม่มีอะไรครับก็ อันนี้จะเป็นน้ำมันพืชนะที่เราแบบว่าต้องการอยู่ หลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรหรอกครับ ก็สู้ซอมบี้ไปเรื่อยๆ สู้เฮฟวี่ไปประมาณ 12 ตัวนะ ผมก็ได้คีย์การ์ดมาด้วย แต่ว่าไม่ได้เอาใส่ให้ดูนะ มันมีอยู่ในตามกล่องนี่แหละ หลังจากนั้นผมได้ไปเจอห้องอาวุธห้องหนึ่งนะ ซึ่งมีอาวุธค่อนข้างเยอะ มีกระสุนค่อนข้างเยอะ ก็ทำให้เราแบบว่าไม่ต้องไปหาปืนโหดแล้ว หลังจากนั้นก็สู้เฮฟวี่ต่อเลย <laughs> ชีวิตก็วนอยู่แค่นี้แหละ ไม่มีอะไรเลย EP นี้ก็มันดีเหมือนกัน ขอเสียดายนะที่ไฟล์เสียงมันหายไป แต่ไม่เป็นไร จากนั้นก็ หลังจากที่เคลียร์ข้างบนเสร็จนะ ผมก็ได้ลงไปสู้ในประตูมิตินะ ซึ่งซอมบี้มันก็เยอะชิบหายเลย แต่ว่าชุดเกราะเราเทพสัตว์อะ บวกกับถุงแวมไพร์ที่เราแบบว่าตียิ่งตียิ่งได้เลือดเพิ่มอะ ทำให้เราแบบไม่เสียเลือดเลยในการลงไปสู้นะ หลังจากที่เคลียร์ประตูมิติเสร็จผมก็ได้ขึ้นมาชั้นบนนะ เพื่อหาน้ำยา X Factor นะที่ผมอยากได้อยู่นี่ ซึ่งก็เจอแล้วอย่างง่ายดายนะ พอเราลงมาชั้นล่างก่อน ที่มันอยู่ชั้นล่างๆเนี่ยแหละ หลังจากนั้นผมก็ได้ลงไปประตูมิติอีกครั้งนะ เพื่อจะเอาคีย์การ์ดไปเปิดประตู แต่ก็เจอเฮฟวี่อีกแล้ว <laughs> โคตรเยอะอะบอกแค่นี้แหละ ในคลิปโคตรอึกระทึกคึกโครมอะ แต่เสียดายที่ไฟล์มันหาย ไม่งั้นก็ได้ดูคลิปยาวๆแล้ว แล้วนะผมได้เปิดประตูมิติเสร็จ แล้วก็ได้รู้สึกว่าควรจะปิดคลิปได้แล้ว เพราะว่าทำอะไรสำเร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ขึ้นไปดูชั้นบน แล้วก็รู้สึกดีใจที่ไม่ได้แบบว่าลุยลงมานะ หลังจากนั้นก็ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ในที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย คลิปหน้าเรามาบุกประตูกัน